ไปดูวีโอนั่นสิ
อ๋อเดี๋ยวก่อนดิอ่ะโตขึ้นเป็นอะไรนะ
อยากเป็นนารา
โตขึ้น แล้วไม่อยากเป็นนางสาวไทยแล้วเหรอ ไม่อยากเป็นนาตาลีเหรอ แล้วถ้าเป็นดาราแล้วเต้นได้ไหมล่ะ
แกตาลาได้ไง
อ่ะงั้นทำให้ดู
อาต่อย
จักรจี้ใหม่คะจักรจี้ใหม่คะ อ่ะ
อาต่อยมาดู วีโอกันเถอะนะ
ได้เลย
สามเราดูวีโอกันเถอะ สามเราดูวีโอ
จักรจี้ใหม่คะจักรจี้ใหม่คะเจออย่างเงี้ยจักรจี้ใหม่คะ
อาต่อยจ๋ามาดู
จ๋า
วีโอสิอาต่อยดูหน่อย
ได้เลย ได้เลยได้เลย
เร็วๆรีบดูสิ แค่
อ่ะอยู่เฉยๆก่อนดิ
อาต่อยพวกเรา
ไหนยิ้มยิ้มยิ้มเห็นยิ้มเห็นฟันเลยเออเออ เห็นชัดเลยเนี่ยต่อไปดีมากยิ้มเห็นฟันดิโอ้ โอ้ย โอ้ย
อาต่อย